การจัดการข้อมูลโครงการตามแผนทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ การจัดการข้อมูลโครงการตามแผน ให้คลิกที่โครงการตามแผน ระบบจะแสดงหน้าโครงการตามแผน แถบด้านบนจะเป็นการค้นหาเล่มยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ สำนักงาน กองหน่วย และชื่อโครงการตามแผน ต่อไปให้เราทำการเพิ่มโครงการตามแผน ทำการคลิกที่ปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงแถบรายละเอียด ให้เราทำการกรอกข้อมูล รหัสโครงการ ชื่อโครงการภาษาไทย ชื่อโครงการภาษาอังกฤษ เลือก dropdown แผนงานและประเภทโครงการ และทำการเพิ่มในส่วนอื่นๆ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก กดยืนยัน ก็เป็นการบันทึกในแถบรายละเอียดสำเร็จ ต่อมาให้ไปที่งบประมาณตามแผน คลิกที่ปุ่มเพิ่ม ระบบจะให้บันทึกข้อมูลในส่วนปีงบประมาณ แหล่งงบประมาณ หมวดงบประมาณ งบประมาณ เลขที่เอกสาร เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก กดยืนยัน เพื่อทำการบันทึกในแถบงบประมาณตามแผน ต่อไปในแถบกิจกรรม ผู้ดำเนินโครงการ ยุทธศาสตร์ ตัวชี้วัด แนบไฟล์ จะมีลักษณะกรอกข้อมูลเหมือนกับแถบรายละเอียด และแถบงบประมาณตามแผน เมื่อบันทึกข้อมูลโครงการตามแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขและก็ลบโครงการนั้นๆ ได้เช่นเดียวกัน เพียงเท่านี้การจัดการข้อมูลโครงการตามแผนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย